สังฆัมภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุมังภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปสัมปทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆ อะนุกัมปัง อุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตะติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตะติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตะติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตะติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตะติยัมปิ ภันเต สังฆัง อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปะสัมปะทัง ยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปะสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปะสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ สังฆัมภันเต อุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปะทังยาจามิ อุลลุมปะตุ มัง ภันเต สังโฆอะนุกัมปังอุปาทายะ